พวกเธอนี่คือหูฟัง M สิบ จุดเด่นของตัวนี้เลยคือกันน้ำได้ รองรับโทรศัพท์ทุกรุ่นที่มีบลูทูธ มีไฟแสดงสถานะการชาร์จแบตเตอรี่ มีระบบลดสัญญาณรบกวน ซี วี ซี แปด หูฟังเป็นแบบสเตอริโอไฮไฟ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นและเร็วมาก สามารถโทรต่อเนื่องได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมง และสามารถฟังเพลงต่อเนื่องได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเหมือนกัน เชื่อมต่อไกลมาก สิบ เมตร เชื่อมต่อก็เปิดบลูทูธในโทรศัพท์ไว้ แล้วเราก็หยิบหูฟังขึ้นมาไม่เกิน สี่ วินาที มันจะจับคู่อัตโนมัตินะครับ ในระหว่างก่อนที่จะจับคู่จะเป็นสีแดงกับสีฟ้าไฟมันจะกระพริบนะครับ พอไฟมันหายไปแสดงว่ามันจับคู่เรียบร้อยครับผม รวดเร็วมาก ช่องตรงนี้ก็สามารถใช้เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ในยามฉุกเฉินได้ สนใจกดสั่งซื้อในตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างได้เลยครับ